ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับตอนนี้ช่องหมวดฟื้นก็ อยู่ที่นะครับโคกหนองนานะครับนาลุงช่างใหญ่ ป้าสวนผัก ตอนนี้เราก็จะพาท่าน มาดูความคืบหน้านะครับในการ เท ลาน พื้นปูนนะครับ ด้านหน้า องค์ปู่นะครับทาง ทิศเหนือนะครับ ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับขององค์ปู่ แล้วก็ หน้าศาลาหอพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปนะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ณศาลาหอพระ แห่งนี้ก็จะมีนะครับองค์ใหญ่ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับ ปาง ประทานพร องค์ที่สอง นะครับอยู่ทาง ด้านขวามือของพระพุทธรูป นะครับก็จะเป็นปางปราบมาร องค์ ที่สามอยู่ทางด้านซ้ายสีขาว ก็จะเป็นปางนั่งสมาธิ แล้วก็ ส่วน นะครับองค์ที่อยู่ตรงกลางนะครับสององค์นะครับก็จะมี ปาง พระมหาจักรพรรดิแล้วก็ ปาง พระแก้วนั่งสมาธินะครับ ครับตอนนี้ก็ มาดูนะครับมือที่ชี้อยู่นั้นนะครับก็เป็น นะครับ พื้นที่นะครับที่ยังไม่ เทปูน นะครับก็ มีพื้นที่หลาย ตารางเมตรนะครับ ที่เทปูนไปแล้วที่เรามองเห็น นะครับก็จะเป็น ห้า นะครับห้าล็อกนะครับห้าล็อก ล็อกหนึ่งก็จะ ห้าคูณสิบ นะครับห้าคูณสิบ คิดเป็นตารางเมตรก็ ห้าสิบตารางเมตรนะครับล็อกหนึ่ง ตัวนี้ก็เทพื้นปูน มาได้ห้าล็อกแล้วนะครับ บางล็อกก็ ห้าคิวบ้างนะครับ บางล็อกก็ เจ็ดคิวบ้างนะครับ ก็จะมี ล็อกเจ็ดคิวอยู่สองล็อกนะครับ แล้วก็ล็อก ห้าคิวนี่ก็อยู่สามล็อกนะครับรวมแล้ว เรา เทพื้นปูนมาได้ สองร้อยห้าสิบตารางเมตร ที่ชี้อยู่นี้ก็เป็น นะครับ ลูกลังนะครับลูกลังที่ยังไม่เท คอนกรีตหรือเทปูนนะครับ เราก็จะเท นะครับตรงคอน ตรงดิน ลูกลังที่ว่าง เพื่อได้ให้ เนื้อที่นะครับกว้างนะครับ ใช้ได้หลายอย่างนะครับใช้ได้ถึงจัด พิธีนะครับต่างๆไม่ว่าจะเป็นลำนะครับ บางทีก็ลำเก้าร้อยเก้าสิบเก้านางลำนะครับก็จะเต็มนะครับ ทางด้านโน้นด้านนี้นะครับด้านข้างด้านหน้านะครับ นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับบาง นะครับบางครั้ง ตอนที่เห็นอยู่นี้ก็เป็น ลานนะครับที่เรา เทปูนใหม่ จำนวน ห้าล็อก นะครับเราได้ห้าล็อก ล็อกหนึ่งก็ ห้าคูณสิบนะครับ ก็ล็อกละห้าสิบตาราง เมตร ใช้ปูน ห้าคิวนะครับ ห้าคิว บางล็อกถ้าไม่เต็มเราก็เอามาเพิ่มอีกเป็นสองคิวให้มันเต็ม บล็อกนะครับให้ พื้น เรียบสม่ำเสมอกัน อันนั้นก็จะเป็นที่เมื่อกี้นี่ก็จะเป็นถนนทางออกนะครับออกไปสู่ ทางหลวงชนบทนะครับสนสี่ศูนย์หกแปด นี่ก็จะเป็น เตรียมเราจะเทพื้นต่อนะครับพื้นแดงๆที่ ลุงช่างปรับไปแล้วนี้นะครับ ส่วน ที่ไม่ได้เทปูนนะครับเราก็จะปรับ ไว้ปลูกต้นไม้สวยๆงามๆแล้วก็ ปกคลุมไปด้วยหินคลุกนะครับหรือ หินภูเขานะครับ ปูพื้นนะครับ ไม่ได้ เทซีเมนต์นะครับถาวร เราจะปรับแล้วก็เอา หินคลุกมาปูนะครับ อันนี้ที่ก็เป็นศาลานะครับ หอพระพุทธรูป ที่มองเห็นนะครับ แล้วก็ ยกโครงมุงหลังคานะครับเทกระบอกกระเบื้องปูกระเบื้องนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ สีหน้ายังหน้าจั่วนะครับเนี่ยจั่วยังด้านเดียว นะครับเราก็ยังปรับปรุงหลายอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับปางประธานพรปางปราบมาร ปางสมาธินะครับปางนั่งสมาธิปาง นะครับพระมหาจักรพรรดิแล้วก็ ปางพระแก้วนะครับนั่งสมาธิ นะครับที่มองเห็นอยู่ขณะนี้นะครับ เรานะครับก็จะก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับไม่หยุดยั้งนะครับตอนนี้เราก็ กำลัง ทำห้องนอน อของน้องโอมและน้องน้ำมนต์อยู่นะครับตอนนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับก็ทำการ ฉาบปูนก็จะมีลุงช่างใหญ่นะครับ แล้วก็ ดำดำชาแนลบ่าวมืด หลานลุงพล จิกโกเจแปนแล้วก็ จ่าเอ็มนะครับตอนนี้ชวนซ่องหมดฟื้นเด้อนะครับก็ เข้าไปเดี๋ยวเข้าไปแล้วก็ออกมาเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ก็คงจะเข้าไปถาวรนะครับ แล้วก็ไปดู สวนหย่อมนะครับ หญ้าขึ้นสูงนะครับบางทีก็อาจจะไป นะครับได้หญ้าสวนหย่อมก่อนนะครับสำหรับหญ้า ที่ปลูกเป็นพื้นเรียบๆเราก็จะตัดนะครับสำหรับหญ้าที่ ขึ้นโดยโดยไม่ได้เชิญมานี่เราก็จะ ถอนนะครับถอนออก นะครับไปดูและเดินดูนะครับถ้าถอนออกได้คงจะ สะอาดตานะครับสะอาดตานี่ก็จะเป็นถนน ทางหลวง ชนบทสนสี่ศูนย์หกแปดนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปนะครับก็จะหันหลัง ใส่ถนนนะครับทางทิศตะวันตก หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับสำหรับพระพุทธรูป นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นดินนะครับ เราก็จะปรับให้ เรียบราบแล้วก็จะจะเอาหินคุก หรือหินภูเขามาปูทับนะครับ นะครับเพื่อให้ไม่ให้เวลาฝนตกไม่ให้มีเป็น โคลนตมนะครับ เวลาเข้ามาจะได้ไม่ได้ติด เท้า ติดยางรถนะต่างๆนะครับ สะอาด นี่ก็จะเป็น แนวนะครับที่เราจะเทปูน เทปูนรอให้ ฝนฟ้า นะครับเบาๆก่อนนะครับถ้าไปบางทีเทไปนะครับฝนตก โอ้เป็นรูเป็นร่องอ่าไม่มีผ้ายางคลุมนะครับอ่าเราต้องอาศัยผ้ายาง ตอนนี้เราต้อง สังเกตดูธรรมชาติก่อนนะครับว่า จะฝนจะตกหรือไม่ตกหรือว่าแดดกี่วันนะครับก็ดูดูนะครับ ก็ไม่ตกมาสามวันแล้วก็เพิ่ง ตกตอน เช้าประมาณยังไม่ถึงตีห้าเนาะ ลง เม็ดสองเม็ดสามเม็ด นะครับแต่ไม่แรงนะครับ หลังจากนั้นก็หยุดแล้วก็ เป็นเพียง อืม เป็นเพียงละอองน้ำนะครับ เหมือนละอองน้ำนะครับตก นะครับคลิปนี้ก็นะครับอัปโหลดนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมรับฟังได้ดูนะครับว่าความคืบหน้า ล่าสุดไปถึงไหนอันนี้ถ่ายล่าสุดนะครับล่าสุดวันนี้ นะครับก็ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ